สวัสดีปีใหม่ปีมังกร ขอให้ทุกท่านมีความสุข สมหวังทุกประการ ร่ำรวยเงินทองและมีสุขภาพที่ดีพร้อมทั้งกายและใจนะคะ ชาวราศีธนูประจำวันที่ 8-14 มกราคม 2567 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่แฮปปี้ลงตัวสำหรับชาวธนูนะคะ ใครที่ป่วยก็จะมีอาการดีขึ้นใครที่คิดเครียดเรื่องงานนะคะ อาจจะได้รับข่าวดี มีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบายมากขึ้น บางคนก็จะได้พักผ่อนนะคะ หรือดูมีอำนาจบารมี มีราศีมากขึ้น ด้านการงานนะคะ ชาวธนูจะมีมุมมองไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้น สามารถแก้ปัญหาทุกอย่างได้อย่างรวดเร็ว อาจจะมีเรื่องของนารีอุปถัมภ์นะคะ หรือว่าผู้ใหญ่คอยสนับสนุนให้โชคทำให้การงานของชาวธนูราบรื่นมากขึ้น ด้านการเงินเป็นช่วงที่ดีในการตัดสินใจ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง บางคนก็จะเหมาะกับการลงทุน การร่วมหุ้น โดยเฉพาะกับเพศหญิงนะคะ สตรีอาจจะคอยช่วยเหลือสนับสนุนได้ ด้านสุขภาพ ช่วงนี้เกี่ยวกับการพักผ่อนจิตใจให้สบายก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ เมื่อจิตใจดีแล้วไม่เครียดนะคะ ก็จะทำให้สุขภาพดีไปด้วย ที่ป่วยก็จะได้ยาดีรักษา ส่วนคนโสดสัปดาห์นี้มีเกณฑ์พบเนื้อคู่ที่ถูกใจ คุณเองก็จะมีออร่านะคะ หรือมีการดูแลตัวเองมากขึ้น มีเสน่ห์ในตัวเอง ส่วนท่านที่มีคู่แล้ว ความรักมีความเกรงอกเกรงใจกันนะคะคอยช่วยเหลือสนับสนุนกันโดยเฉพาะเรื่องของธุรกิจการเงินได้ดี บางคู่อาจจะมีเกณฑ์เดินทางนะคะ หรือการเกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ การหยิบจับเงินก้อนเงินมรดก หรือได้โชคลาภร่วมกันเกิดขึ้นได้ในสัปดาห์นี้ค่ะคุณสามารถเลือกรับชมคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านข้างนี้ หรือหากคุณมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย เรายินดีรับความคิดเห็นของคุณ หรือติดตามเราเพิ่มเติมพิมพ์ค้นหา KarmicKensho เพจ Facebook หรือแอดเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KarmicKensho ของเราด้วยและพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ